บุญมาทีวี เสนอรายการ
ยางแตกบันเทิง
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยางแตกบันเทิงครับ ผมเสริฐ พรประเสริฐนดีครับ
ฮีโน่ครับ
จำปีค่ะ
ครับ
ครับแน่นอนครับครับยางแตกบันเทิงเป็นความสนุกสนานเนาะพี่โนเนาะ
ครับ
ครับเป็นความสนุกสนานเรื่องเล่าอ่าเรื่องเก่าเรื่องใหม่เอ่อข่าวสารประจำเอ่อข่าวสารแน่เนาะ
ครับ
โว้พื้นผู้นั้นผู้นี้แน่
แม่นครับมีความมอนความเสื่อนมาฝากอีพ่ออีแม่ไอ้ายชายน้องลงทางบ้านซุมเมอร์ครับ
ค่ะ ติดตามรายการยางแตกบันเทิงได้ บุญมาทีวีช่อง หกสิบเจ็ด พีเอส
ครับ
ไอ ค่ะ
ครับ
หรือว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะ เพจบุญมาทีวี
ทางไหนเนี่ย
เพจพญาฮิโนคนโกเมืองบึงกาฬ
ครับ
เพจสาวจำปีค่ะ หลากหลายช่องทางเนาะพญาฮิโนเนาะบ่ว่าจะเป็น YouTube Channel แน่
แม่นครับหลายหลาย เนาะ ครับ
ว่าแต่ว่ามือนี่พ่อฮิโนมีเรื่องอย่างน้อมาฝากพี่ตอนน้องเนาะมือนี่เนาะ
เมื่อนี้บ่ธรรมดาเลย
บ่ธรรมดาติ
แม่น
แสดงว่าคักมือนี่
เหตุเกิดอยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะ
บ้านไหน
ใกล้เคียงบ้านเจ้าของนี่ล่ะ
เฮือนเจ้าของนี่บ่
แม่นบ่ไกลบ่ไกลบ้านเจ้าของนี่แหละครับ
บ้านพ่อฮิโนนี่บ่
แม่น
แม่นเอาอีกแล้วประมาณนี้
อย่าบอกเด้อ
โอ้ยเมียไปนำเมื่อวานนี่
เออ
ไปกินเหล้าบ้านหมู่
ครับ
แล้วมาค่ำนั่นนะเพิ่นเลยไปนำเออเรื่องของเรื่องมันนั่น
เมียเนี่ยไปนำ
แม่นก็เลยผิดกัน
อืม
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มันนั่นมากบ่
อันให้ถามเนี่ยไปเล่นน้ำมูน้ำกองน่ะ
เขาก็
อาบน้ำบ่ไปเล่นน้ำเขานั่น
เอากันย่างมาแรงเนาะกับพัดได้อาบละเนาะ
โอ
แม่นบ่ล่ะยิ่งอากาศหนาวๆสิโอ้ยสบายกูละ
้ย ไปซื้อมาอาบในเด้อสมูสมุนไพรใหญ่ไพรชิงหลิงนั่น
ยังจุดไข่
เออนั่นเด้
มีสองสูตรบ่ได้บ่ยาฮิโน
มันว่าพิสูจน์ยังไงล่ะ
สูตรล่างหน้านี่สำหรับนี่กะนี่ฝ้า
โอ
ผิวหม้องคล้ำสีล่างซุมือ
เนาะ มาสำหรับคนผิวอะไรคือจังบ่ยังฮิโน่นี่ก็ใช้ได้เนาะ
น่าจะ แมนค่ะ
ครับ
แล้วก็นี่น้ำบ่อาบไปเล่นน้ำมูแม่นบ่กินเต้ากินเหม็นหมู่นี่ไผสิให้เล่นน้ำไปหา
พวกตะกี้เรียกบ่นี่เนาะ
ฟอกในเด้อนี่ฟอกถูหอมๆสดชื่นร่างกาย
โอ
อืม
ค่ะ
บอ้กก็บอกเขาสู่รายการอาบน้ำบ่นี่
เฮ้ย
ยังมาดับ <laughs> อย่าเสียฟันมีบ่อย่าเสียฟันมีบ่
ยาสีฟันมีค่ะยาสีฟันแอตตาแซนค่ะ
นั่นดิ
ลดค่ะหินปูน
แมน
ขาบชากาแฟเฮ็ดให้บ่มั่นใจในการพูดคุยกับคนอื่น
เนาะ ที่ เป็นที่มาของกินปากเนาะปากเหม็นหมดนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าเสียฟันแอตตาแซนใส่
อืม
ค่ะ
ดีแล้วก็เย็นปากดีเด้
แม่นค่ะ
สบายเวลาไปแล้วโอ้เย็นปากสวยสวย
สั่งจองได้เลยพ่อยี่โน่
โทรซื้อโทรซื้อใส่
ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ
โอ้รัฐทางเล่าวเด้
ต่างประเทศก็ส่งคือกันค่ะพ่อใหญ่ฮิโน
บ่
ค่ะ
มีศูนย์โยนบ่
มีค่ะ
ติดต่อได้ที่เบอร์ใดนี่
ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง เก้าค่ะ
ครับ
ติดต่อได้
ค่ะ
แมนครับ
สามารถสั่งโทรได้วะเถาะโทรสั่งได้
ครับ
ว่าแต่ว่าเดี๋ยวไปฮอดใส่ก่อนเมียไปน้ำมันฮอดใส่ก่อนเรื่องของเรื่องนะ
ครับ โอ้ยกระบอกไก่ดอกอยู่สวนบ้านทั้งหมดละ
เออคุมใต้ผล
อืม เออกำลังสนุก
คุม
กำลังเดิมแล้วครับสนุกสนานกันแล้วครับ
อย่าบอกว่าคุมบะเด้อ
<laughs> เกือบฮอดหันละ
เออ
ฝากเสียกไฟแดงลงไปหันละ
เออเออ
ต้มปลาเนาะต้มปลาแล้วต้มต้มปลาเบิดกัดเอาไก่มาต้มต้มมาเนี่ย
เออ
อุ้ยแนวกินเพิ่นแหม
เออ
ไม่
มีแต่แนวแซ่บๆตัวนั้น
ไปจะอยากบ้านเนาะมูไปให้มาเนาะ
ถือคิงเพื่อนแหละถือคิงเพื่อนถือคิงพญาฮิโน่เออ
เมื่อละ เออ เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นไปน้ำเฮาเพิ่นว่าน้ำเจ้าก็บ่เมื่ออาบเขาเจ้าก็บ่เมื่อกินเมื่อกินจังได๋เนาะบ่ได้กินต้มไก่ใช่เนาะ
อืมมันกับแม่นเขากับปรารถนาดีเนาะเขากับปรารถนาดี
เป็นห่วงเป็น
เออ
เออเป็น
ห่วง
เอ
ห่วงลูกผัว
ย้านผัวบ่ได้กินข้า
า
เนาะ
ว
เฮากินต้มไก่เนาะเฮากินต้มปลาเนาะสิเมื่อมันอยู่บ่บ้าน
กำลังเสียบ
เอออืม เจ้าน่ะเจ้านี่ โอ้ยแต่ละมื้อนี่คันบ่ได้พ่อกับโมนี่
อืม
มันนอนบ่หลับบ่ว่าซั่น
เขาให้ฮะนะเขาจม
เออ ขึ้นฮอดก็ดีแท้ๆว่าซั่นเพิ่นว่านั่น
เออ เออ
เอาเจ้าก็คือกันสดอกเจ้าอย่ามาไหว้ข่อย
เออ
ค่ะ
ร้านเสริมสวยนั่นไปซุมื้อซุมื้อ
ค่ะ
หัน
เล็บนี่เขาว่าเฮ็ดซุมื้อ ผมนี่หน้ามันนี่ขัดซุมื้อซุมื้อจะว่าบางมันล่ะ
เออ
เล็บก็จนหวนมันล่ะ
เอ
แม่นอยู่บ่แม่นอยู่ถามจะปีแม่นอยู่บ่คันผู้หญิงน่ะเป็นจังซั่นอยู่บ่
เห็นบ่ เออ
เบิ่งเอาตัวนี้
เออ
นั่นเด้นั่นเด้เห็นบ่หวนเขาหวนเขาได้บ่นั่น
แม่นอยู่ดอก
ไปดูร้านนั่น
อืม
รอบนี้สิเอาสีหยังดีน้อบ่เด้
เออ เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปหันก็คือนึงได้ซุ่มแซวหมู่พวกเพิ่นก็อยู่หัน
เออ
ค่ะ
นั่นเด้เจ้ายังไปหาหมู่
เออ
เห็นบ่ล่ะจะบ่บ่ให้ข่อยได้จังไดเอา แม่นบ่
มันก็คือกันนั่นล่ะแม่นบ่
อืมเพิ่นเลยว่าจังซี่เพิ่นเลยว่า
เออ
โอ้ยข่อยไปหาหมู่พวกข่อยก็อยากสวยอยากงาม
อืม
ย่ามไปออกสังคมไปงานปานนั้นงานนี่กับเจ้านี่แต่เขาว่าโอ้ยเมียต่อห้านี่มันผู้ให้ตายมันแท้เจ้าสิภูมิใจจะบอกเขาว่านี่
เออหาเขาเว้า
โอ้ย
เออมันบ่ล่ะ
เมียบ่ฮีโร่บ่หั่นปฏิว่า
เออโอ้ยต่อห้าเอ้ยจะได้มันจะมันได้เมียเฒ่าดอกเขาว่านั่น ว้ายมันก็บ่แม่นแนวแม่นความของว่าได้เนาะ
เออแม่นแม่นเด้แม่นแม่นครับนี่
เออ ก็เข้าใจอยู่ซึ่งเหตุและผลมันบ่
ค่ะ
มันก็เฮาก็บ่อยากนั่นเถียงเขาหลายดอกคือคือหมู่พวกเขาอยู่หันแต่
อืม
ค่ะ
ว่าหมู่พวกเขาก็อยู่นี่คือกันบัดนี้
เออ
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 ทุกคนก็มีเหตุผลเบิดหั่นล่ะ
ค่ะ
อ๋อมันมี
เอ้า
หมู่ไผหมู่มันเนาะ
ว่า
พ่อใหญ่ฮิโนะคือบ่บอกเรา
ฮะ
คันบ่อยากไปทาเล็บเฮ็ดผมน่ะ เนี่ยเลอฟ้านี่ค่ะ
เออนี่นี่นี่
ซื้อให้เลากิน
นี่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 เบอร์โทรศัพท์เนี่ยบ่นี่เห็นบ่นี่
ค่ะ
อยู่หน้าจอเนี่ยบ่นี่
อืม
จะปีจะบอกเด้อเลอฟ้านี่กินแล้วสวยจากภายในสู่ภายนอก
เออ ภายนอก เห็นบ่ ซื้อมากินได้ไหม
อืม
ศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่แม่นบ่
ค่ะ
นั่นดิเพิ่นก็เลยว่า
ส่งถึงบ้านได้พ่อใหญ่ฮิโนะ
นั่นดิเห็นบ่ เพิ่นก็ได้บางซี่เพิ่นก็ว่าอันที่ข่อยสวยข่อยงามข่อยไปหาหมู่ซุมื้อซุมื้อนั่นอันนั้นซุมื้อนี่ข่อยบ่ได้ไปเมาคือเจ้าเด้ข่อยทำเพื่อเจ้าเด้พ่อใหญ่ฮิโน่
อืม
เออ
เพิ่นว่านั่น
เขาเขาก็เว่าถือปานนันตัว
อันนี้เราเว้าถูก
ก็เพื่อเจ้าได้นั่นน่ะเพื่อหน้าตาเจ้า
แม่น เออก็เพื่ออยู่
ย่านเจ้าเออ
อันข่อยไปกินเหล้าซุมื้อซุมื้ออยู่บ้านหมู่บ้านพวกหันข่อยก็ทำเพื่อเจ้าคือกัน
เออ
อืม
เพราะว่านั่น
ทำเพื่อเจ้า
เอา
เพื่ออย่างเขา
เอา
ทำเพื่อเมียแบบใดบัดนี้
เออเขา
เอา
ไปกินเหล้านำหมู่
ก็งง
โอ้ยเวลาเวลาเฮากลับบ้านมานี่เวลาเฮา เวลาเฮาเมามาเวลาเฮาซึมซึมมาหมดล่ะ
อืม
เวลาข่อยแนมมองหน้าเจ้าข่อยเมามาปั๊บข่อยเห็นหน้าเจ้าปั๊บนี่เจ้าสิงามขนาดเลย
โอ้
เห็นบ่
เออ
ข่อยทำเพื่อเจ้าได้นี่
มันแม่นบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ทำเพื่อเจ้า
เออแม่น
ยามเมาเมาอีกก่อยามเมา
ยามเมามานี่ข่อยเห็นเจ้านี่เจ้าสิงามขนาดเลย
อุ้ย
รู้จักบ่ ข่อยทำเพื่อเจ้าเจ้าจะบอกให้ข่อยข้าเจ้าเบิ่งทีวีอยู่น่ะเจ้าจงจำไว้นี่คือการทำเพื่อเจ้าโดยเฉพาะเลยเจ้าฮู้จักบ่ว่าข่อยไปนั่งอยู่โต๊ะน่ะข่อยไปนั่งกินเหล้ากับหมู่นั่น
เออ
ซัวข่อยสิเมาซัวข่อยสิเมามาหาเจ้าเนี่ยข่อยต้องใช้เวลาโดนปานใดเอาในการนั่งอยู่นั่นน่ะ
เพื่อสิให้เมานี่
ซัวมันสิเมาได้น่ะเอาเบิดจักขวดเจ้าว่าเอา
เออเพื่อเมียนี่นะ
เพื่อเมียเนี่ย
โอ
ฟังไว้เด้อคุณภร้รยาพ่อยังฮีโน่เด้อ
เออ เห็นบ่ล่ะ
ทำเพื่อเจ้า
เท่านั้นแล้ว
ข่อยทำเพื่อเจ้าก็ยังบ่
อืม
โอ้เนาะเป็นตาดีใจนำเมียแล้วเนาะ
ครับสรุปแล้วก็คือทำเพื่อเขานั่นละ
แม่นครับ
เออ
อย่าบอกให้กันไหม
แมนครับพี่โน่เนาะจังสี่ละสถาบันครอบครัวเนาะทุกคนก็มีเหตุผลซึ่งกันและกัน
นั่นแล้ว แม่น
นะครับผู้ชายก็ว่ามีเหตุผลของผู้ชายมักสังของสังคม
ค่ะ
ครับ
เนาะพบปะหมู่พวก
ผู้หญิงก็มักสวยมักงาม
ผู้หญิงก็เรื่องความสวยความงามเขาล้านเสริมสวยกับพบปะหมู่พวกได้เว้าได้จา
ค่ะ
แม่น
เออได้เว้าเว้าพื้นผัวหาลังเทือ
แม่น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทำเพื่อเจ้านั่นละสัวสีเมานะ
แม่นครับ แม่นล่ะครับ
เออครับผมนี่ก็คือรายการยางแตกบันเทิงนะครับความสุขสนานนี่ฮะนะครับสามารถติดตามพวกเขาได้ที่ช่องทางไหนจำปี
บุญมาทีวี พี เอส ไอ ช่องหกสิบเจ็ดค่ะ
หกสิบเจ็ด
ครับ
ครับ
ยางแตกบันเทิง